มันคือศักยภาพ
ทำไมบ้านที่อยู่ในทำเลดีถึงราคาเพิ่มสูงไวมากเลยคะ
โอ้คำว่าทำเลดีมันก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าทำเลดีมันคือศักยภาพที่จะทำให้อสังหาริมทรัพย์ชิ้นนั้นๆมีความต้องการเยอะ เพราะว่าเวลาเรามีบ้านอยู่ที่ใดที่หนึ่ง หรือมีคอนโดอยู่ที่ location ตรงนี้มันก็คือทดแทนไม่ได้ยังไงคะเพราะอสังหาริมทรัพย์มันเดินไม่ได้นะแล้วจะเอาอสังหาริมทรัพย์ชิ้นอื่นมาสร้างทับก็ไม่ได้ นอกจากตึกนั้นต้องรื้อไปอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราซื้ออสังหาริมทรัพย์ไหนที่ทำเลดีนะคะ ดูดีๆแล้วเราเก็บเอาไว้ลงทุนได้เลยค่ะ เพราะว่ามันมีความต้องการอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างเช่นเส้นสุขุมวิทอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแนวรถไฟฟ้าใช่ไหมคะ ถ้าเราซื้อคอนโดหรือซื้อบ้านนะคะ อยู่ในย่านนี้นะคะ บอกเลยว่าในอนาคตนะคะราคามันจะขึ้นรวดเร็วนะคะ แต่เราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าทรัพย์ที่เราซื้อราคาเป็นยังไง ถ้าทำเลดีราคาดีด้วย โอ้อันนั้นบอกเลยว่าเรากำไรแน่นอนในอนาคต แต่ถ้าทำเลดีแต่ราคาสูงกว่าตลาดมากๆเลย อันนั้นก็ต้องรอจังหวะเวลาอีกนานเลยค่ะ กว่าเราจะทำกำไรได้